สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านคือวันศุกร์สี่ทุ่มค่ะ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพรณทิประดาและดิฉันแนสที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้มีหลากหลายประเด็นมาฝากกันนะคะ หลายคนจับตามองเกี่ยวกับการมาของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะ เรียกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยมันมีประเด็นความท้าทายที่เกิดขึ้นกับนานาประเทศ
ค่ะ
เพราะแน่นอนว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์มานะคะ จะมีการจัดเก็บภาษีนำเข้าที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ล่าสุดค่ะทางด้านของแคนาดานั้นระบุบอกว่าถ้าจัดเก็บมาพร้อมตอบโต้กลับทันทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีน้ำส้มหรือว่าภาษีเหล็กนะคะ พร้อมที่จะขึ้นภาษีเหล่านี้กับสินค้าของอเมริกาค่ะเจ้าหน้าที่ระดับสูงของแคนาดาเปิดเผยค่ะว่าแคนาดากำลังพิจารณาตอบโต้ด้วยการเก็บภาษีสินค้าจากสหรัฐหลายรายการ รวมถึงน้ำส้ม สุขภัณฑ์และผลิตภัณฑ์เหล็กบางชนิด หากโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐดำเนินการตามที่ข่มขู่ว่าจะเก็บภาษีสินค้าทั้งหมดจากแคนาดาในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์ได้กล่าวในสัปดาห์นี้ว่าเขาจะใช้มาตรการกดดันทางเศรษฐกิจเพื่อผนวกแคนาดาเข้าเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด ของสหรัฐและยังคงอ้างอย่างผิดๆว่าการขาดดุลการค้าของสหรัฐกับแคนาดานั้น ซึ่งเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและการส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์อย่างน้ำมัน เป็นการให้เงินอุดหนุนแคนาดา จัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีแคนาดากล่าวให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ที่กรุงวอชิงตัน ระหว่างเข้าร่วมรัฐพิธีศพอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ว่า หากเขาดำเนินการขึ้นภาษีจริงทุกอย่างที่ผู้บริโภคชาวอเมริกันซื้อจากแคนาดาจะมีราคาแพงขึ้นทันที และนี่คือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญมากขึ้น พร้อมย้ำว่าเราจะตอบโต้เหมือนที่เคยทำเมื่อหลายปีก่อน สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าเมื่อครั้งที่ทรัมป์ได้ขึ้นภาษีในระหว่างการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยแรกนั้น ประเทศต่างๆได้ตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีเช่นกัน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แคนาดาได้ตอบโต้การขึ้นภาษีเหล็กและอลูมิเนียม ด้วยการเรียกเก็บภาษีสินค้าสหรัฐมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ซึ่งรวมไปถึงโยเกิร์ตที่นำเข้าจากรัฐวิสคอนซิน และวิสกี้จากรัฐเคนทักกี้ในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ
เป็นท่าทีนะคะของแคนาดาที่มีต่อสหรัฐนะคะต่อโดนัลด์ทรัมป์กับมาตรการที่ขู่ว่าจะขึ้นภาษีนั่นเองค่ะ นอกจากสหรัฐแคนาดาแล้วนะคะไปดูคู่สำคัญค่ะ พูดถึงสหรัฐกับจีนนั่นเอง ยังคงมีความเคลื่อนไหวที่ร้อนแรงออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดมีรายงานบอกว่าทางสหรัฐแล้วก็เดนมาร์กนะคะได้ล็อบบี้บริษัทแร่หายากในกรีนแลนด์ค่ะ บอกว่าไม่ให้ขายโปรเจกต์ให้กับจีนค่ะ เกรก บาร์นส์ ซี อี โอ ของบริษัท Tanbreez Mining ผู้พัฒนาแหล่งแร่ธาตุหายากของกรีนแลนด์เปิดเผยค่ะ บอกว่าเจ้าที่สหรัฐและเดนมาร์กได้ล็อบบี้บริษัทเมื่อปีที่แล้วนะคะ ไม่ให้จำหน่ายโครงการใดๆแก่บริษัทที่มีส่วนเชื่อมโยงกับจีนค่ะ พร้อมเสริมด้วยนะคะว่าทางบริษัทได้หารือกับทางการสหรัฐเป็นประจำ ในขณะที่กำลังพิจารณาทางเลือกในการจัดหาเงินทุนเพื่อพัฒนาแร่ธาตุที่สำคัญของกรีนแลนด์ ซึ่งเป็นดินแดนของเดนมาร์กค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นสะท้อนให้เห็นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่สหรัฐมีในกรีนแลนด์มานานแล้วค่ะก่อนว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเริ่มเปรยๆว่าต้องการให้กรีนแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐด้วยซ้ำไปค่ะ ทั้งนี้นะคะแร่หายากมีคุณสมบัติแม่เหล็กแรงสูงทำให้มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมไฮเทคตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้าไปจนถึงระบบขีปนาวุธนอกจากนี้นะคะความสำคัญของแร่ธาตุดังกล่าวนั้นยังเติมเชื้อไฟให้กับการแข่งขันด้านผลประโยชน์ระหว่างจีนกับชาติตะวันตกเพื่อหาทางลดอิทธิพลที่จีนนั้นมีเกือบจะทั้งหมดในการควบคุมการสกัดและการแปรรูปด้วยค่ะ
จากเรื่องราวของการกีดกันจีนค่ะออกจากสินค้าที่ถือได้ว่ามีอิทธิพลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกอย่างเทคโนโลยี และก็เรื่องของระบบป้องกันประเทศอย่างขีปนาวุธนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ระหว่างที่กำลังห้ำหั่นกันอยู่นี้ทางด้านเศรษฐกิจ ทิศทางเศรษฐกิจโลกก็มีแนวโน้มชะลอตัวในปีนี้นะคะ ซึ่งจะส่งผลทำให้แนวโน้มของเศรษฐกิจโลกในปีนี้ น่าจะเติบโตเพียงแค่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และคู่ระหว่างสหรัฐกับจีนจะเป็นตัวฉุดเศรษฐกิจโลกค่ะ องค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ค่ะได้คาดการณ์แนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาไว้ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากมองว่าเศรษฐกิจของประเทศชั้นนำอย่างสหรัฐและจีนจะเป็นตัวฉุดรั้ง โดยระบุนะคะบอกว่าแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจโลกจะเติบโตช้าลงกว่าค่าเฉลี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งอยู่ในระดับที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ การเติบโตที่ชะลอตัวนี้สะท้อนถึงความท้าทายเชิงโครงสร้างทั้งการลงทุนที่อ่อนแอ การผลิตที่อ่อนแรง และระดับหนี้ที่สูงขึ้น โดยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นจะชะลอตัวจากระดับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ในขณะที่เศรษฐกิจจีนค่ะ ชะลอตัวจาก สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว ลดเหลือเพียงแค่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ หลังจากที่มีความอ่อนแอด้านภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ยังคงยืดเยื้อ เศรษฐกิจยุโรปเองค่ะ น่าจะเติบโตในระดับปานกลางที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในภูมิภาคเอเชียอย่างอินเดีย ก็มีแนวโน้มชะลอตัวเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากนี้คาดการณ์ว่าธนาคารกลางสำคัญของชาติต่างๆ มีแนวโน้มปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกในปีนี้ หลังจากที่แรงกดดันด้านเงินเฟ้อนั้นทยอยตัวปรับลดลง ช่วยบรรเทาปัญหาให้กับภาคครัวเรือนและก็ธุรกิจได้บางส่วนค่ะ
ขยับจากเรื่องของสหรัฐกับจีนนะคะมาดูเรื่อง เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์กันบ้าง ซึ่งเป็นทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายค่ะ เป็นเรื่องของโลกใบนี้ในยุคนี้นะคะที่คนกังวลกันค่ะว่า เอ ไอ จะมาแทนที่คน รวมถึงกลุ่มธนาคารด้วยนะคะ ล่าสุดมีรายงานบอกว่าแบงก์ทั่วโลกนั้นเตรียมที่จะ lay off นะคะพนักงานถึง สองแสน ตำแหน่งในระยะเวลาอีก สามถึงห้า ปีหลังจากนี้ค่ะ Bloomberg Intelligence หรือว่า บี ไอ ค่ะ เปิดเผยนะบอกว่าผลสำรวจจากธนาคารชั้นนำทั่วโลก ซึ่งรวมไปถึง Citigroup Incorporated เจ พี Morgan Chase and Co และ Goldman Sachs Group Incorporated ระบุนะคะว่าเกือบ หนึ่ง ใน สี่ ของผู้ตอบแบบสำรวจ เก้าสิบสาม รายค่ะ คาดการณ์นะคะว่าธนาคารระดับโลกนั้นจะเลิกจ้างพนักงานมากถึง สองแสน ตำแหน่งภายใน สามถึงห้า ปีข้างหน้านี้ค่ะ หรือว่าคิดเป็นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของงานทั้งหมดในอุตสาหกรรมนี้ โดยจะเอาปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นะคะ เข้ามาทำงานแทนที่มนุษย์แล้วค่ะ ผลสำรวจจะเจอนะคะว่างานที่มีความเสี่ยงมากที่สุดค่ะ ก็คืองานหลังบ้าน หน่วยงานส่วนกลาง และงานปฏิบัติการ ในขณะที่งานฝ่ายบริการลูกค้านั้น ก็อาจเห็นการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากมีการใช้โรบอทเข้ามาช่วยนะคะ เรื่องการจัดการลูกค้าแล้ว ส่วนงานในฝ่าย เค วาย ซี หรือว่าการยืนยันตัวตน ก็เข้าข่ายเสี่ยงเช่นเดียวกันค่ะ โดยทางโทมัส โนเซล นักวิเคราะห์อาวุโสของ บี ไอ ซึ่งเป็นคนที่เขียนรายงานฉบับนี้ระบุนะคะ บอกว่างานใดก็ตามค่ะ ที่มีลักษณะเป็นงานประจำ การทำซ้ำ ล้วนตกอยู่ในความเสี่ยงทั้งนั้น แต่ว่า เอ ไอ นั้นไม่ได้มาแทนที่งานเหล่านั้นอย่างสมบูรณ์นะคะ เอ ไอ แค่เพียงนำไปสู่รูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไปค่ะ โดยผลสำรวจครั้งนี้เองก็ชี้ให้เห็นนะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมธนาคาร เพื่อที่จะพยายามเพิ่มรายได้ มีการคาดการณ์นะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี้ ธนาคารนั้นอาจทำกำไรก่อนหักภาษีสูงขึ้น สิบสองถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับที่คาดการณ์เอาไว้นะคะ โดยเพิ่มรายได้รวมได้มากถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านดอลลาร์ เนื่องจาก เอ ไอ นั้นจะเข้ามาช่วยเพิ่มผลิตผลในการทำงานได้มากขึ้น ธนาคารหลายแห่งซึ่งใช้เวลาหลายปีนะคะในการปรับปรุงระบบ ไอ ที ให้ทันสมัยเพื่อเร่งกระบวนการแล้วก็ลดต้นทุนหลังจากเกิดวิกฤตการณ์ทางการเงิน ต่างก็พากันหันมาใช้เครื่องมือ เอ ไอ รุ่นใหม่นะคะ ที่จะมาช่วยปรับปรุงผลิตผลการทำงานให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เป็นภาพรวมของอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ที่น่าจะได้รับผลกระทบแล้วก็การทดแทนด้านการทำงานจากเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ด้วยค่ะ ทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่ World Roundup นะคะ แล้วพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมามองปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นไทยกันค่ะ
แฟรงค์ แมคคอร์ดและโปรเจกต์ Liberty ซึ่งเป็นนักธุรกิจและอดีตเจ้าของทีม Los Angeles Dodgers รวมถึงกลุ่มพันธมิตรใน The People's Bid ประกาศว่าพวกเขาได้สนใจที่จะยื่นข้อเสนอซื้อกิจการ TikTok ในสหรัฐอย่างเป็นทางการจาก ByteDance โดยความเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนกำหนดเส้นตาย สิบเก้า มกราคมนี้ที่กำหนดให้ ByteDance ต้องขายแพลตฟอร์มดังกล่าว มิเช่นนั้นจะเผชิญกับการถูกแบน ภายใต้กฎหมายที่ประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ยอดขายรถยนต์ของ Honda ในจีนลดลง สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา เหลือเพียง แปดแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเก้า คัน ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปี ที่ยอดขายลดลงต่ำกว่า หนึ่ง ล้านคัน เนื่องจากเผชิญแรงกดดันจากสงครามราคาอย่างหนักกับ บี วาย ดี และผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆในประเทศจีน ขณะที่ยอดขายของนิสสันลดลง สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยอดขายของโตโยต้าลดลง หกจุดเก ก้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นปีที่สามติดต่อกันที่ยอดขายของทั้งสามบริษัทลดลงสำหรับปัญหาของผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นในจีนเกิดจากความล่าช้าในการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าและยานยนต์พลังงานใหม่อื่นๆ ซึ่งมีความต้องการสูงในตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เซี่ยงไฮ้กลายเป็นเมืองแรกที่ประกาศอนุญาตให้ชาวต่างชาติสามารถถือหุ้นโรงพยาบาลในจีนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รัฐบาลกลางประกาศเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาว่าจะอนุญาตให้ชาวต่างชาติเป็นเจ้าของโรงพยาบาลทั้งหมดใน เก้า พื้นที่ รวมถึงกรุงปักกิ่ง เพื่อดึงดูดการลงทุน ปรับปรุงความเชื่อมั่นทางธุรกิจให้กลุ่มนักลงทุนต่างชาติ และฟื้นฟูเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัว รัฐบาลเซี่ยงไฮ้ระบุว่าจะอนุญาตให้ต่างชาติเป็นเจ้าของโรงพยาบาลในเขตเศรษฐกิจสำคัญ รวมถึงเขตพิเศษหลินกัง และเขตธุรกิจหงเฉียว เพื่อเพิ่มความหลากหลายของบริการด้านสุขภาพ และเป็นการปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางธุรกิจด้วย
มาดูทิศทางการลงทุนกันต่อค่ะ โดยเฉพาะตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้านี้นะเราก็ต้องจับตาปัจจัยเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ในการรับตำแหน่งด้วยนะคะรวมถึงธีมการลงทุนน่าสนใจมีอะไรบ้างติดตามกันค่ะ
เชิญค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าการเข้ามาของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะมีผลต่อตลาดหุ้นทั่วโลกแหละ แล้วก็ในโซนเอเชียเนี่ยอาจจะมีความกังวลหนักเกี่ยวกับเรื่องของสงครามการค้าที่จะเกิดขึ้น ถ้าลองไปเปรียบเทียบดูตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นอื่นๆที่เขาก็มีความน่าสนใจในการลงทุนเหมือนกัน ตลาดหุ้นไทยมันพอแข่งขันกับเขาได้บ้างไหมคะ
อืมคือมันอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
บ้านมีพอดีเรามีปัญหาเชิงโครงสร้างในธุรกิจ
อืม
เอส เอ็ม อี ด้วยที่ว่าปรับตัวไม่ไม่ทันแล้วก็ต้นทุนเราสูงกว่า
ค่ะ
อ่าบางประเทศพร้อมกันนั้นเนี่ยเรื่องของเอ่อตัวเงินลงทุนโดยตรงของต่างชาติที่ไหลเข้ามาช่วงหลังเนี่ยแต่เดิมเนี่ย เอฟ ดี ไอ เราไม่ค่อยมีคู่แข่งแต่ระยะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อก็มีคู่แข่งมากขึ้นโดยเฉพาะเวียดนามแล้วก็มีอินโดอะไรเงี้ยซึ่งอินโดเขามีข้อได้เปรียบเราจากจำนวนประชากรที่สูงกว่าเราเพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวดึงดูดอีกอันหนึ่งเหมือนกันที่ <coughs> ทำให้คนอยากไปลงทุนเพราะว่าลงทุนแล้วก็ขายในประเทศจากจำนวนประชากรที่เยอะด้วยแล้วก็ส่งออกได้ด้วยเอ่อค่าแรงถูกด้วยอย่างเงี้ยนะคะเวียดนามก็มีพวกเอ่อสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยคือของเราเองมันก็เลยถูกลดความน่าสนใจลงไปนะคะ
ค่ะ
ว่าการแข่งขันของเราเทียบกับ <coughs> ประเทศอื่นๆเนี่ยเอ่อเป็นยังไงคือตอนนี้เนี่ยมองว่าการแข่งขันในหลายๆหลายๆส่วนเนี่ยก็อาจจะเอ่อเรียกว่าความได้เปรียบมีน้อยลงแต่ก็ยังไม่ได้หมดหวังซะทีเดียวเพราะว่ามันก็ยังมีหลายๆอันที่ยังเป็นปัจจัยที่ <coughs> เอ่อน่าจะเอ่อดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาได้อย่างเช่นเอ่อธุรกิจที่เอ่อเป็น new technology อะไรอย่างเงี้ยนะคะ data center cloud หรือว่าโครงการลงทุนขนาดใหญ่ที่สร้างมูลค่าเพิ่ม อันนึงที่ <coughs> เราคิดว่ารัฐบาลอยากจะเร่งผลักดันคือ entertainment complex เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งอันมันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวโยงกับเรียกว่าหลากหลายอุตสาหกรรมมากนะคะ ทั้งถ้าถ้าทำ entertainment complex เนี่ยมันจะดีกับทั้งกลุ่มรับเหมา สนามบินสายการบินโรงแรมห้างสรรพสินค้า ขนส่งรถไฟ สื่อมีเดีย
อืม
wellness center โรงพยาบาลธนาคารพาณิชย์
อือฮึ
คือมันสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ต่อยอด จี ดี พี ได้ในระยะกลางถึงยาวมากๆนะคะกับอีกอันนึงก็คือที่เอาธุรกิจใต้ดินขึ้นมาบนดิน อันนี้ก็น่าจะทำให้ <coughs> รัฐบาลมีเงินที่จะเอามาขยายขยายการลงทุนสร้าง <coughs> การเติบโตของเศรษฐกิจได้ต่อไปนะคะ คือมันก็จะมีบางอันที่เรียกว่าต้องทำอ่ะ มันถึงจะเห็นผล
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ทำ นะคะ แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆแบบนี้
ค่ะ
จี ดี พี เรามันก็จะโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า สองเปอร์เซ็นต์ กว่าอย่างเงี้ยไปไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วอีกหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งนะคะที่หลายคนจับตานะคะอาจจะเป็นช่วงวาระสำคัญก็ได้เพราะว่าวันจันทร์นี้ก็จะมีวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณด้วยที่บอกว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่อาจจะมองเห็นโอกาสเป็นตลาดบูนะคะหรือตลาดกระทิงของตลาดทุนไทยด้วยตรงนี้เราให้ความคาดหวังไหมคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาความคิดเห็นของคุณทักษิณชินวัตรก็ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอยู่พอสมควรเหมือนกันค่ะ
พี่คิดว่า <coughs> คือถ้า <coughs> ถ้าถ้าเอ่อเรียกว่าถ้าความคิดเห็นออกมาในเชิงที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม
อือฮึ
เอ่อให้กับเศรษฐกิจแล้วก็ มีความเป็นไปได้ในเชิงที่จะเป็นรูปธรรมนะคะหมายถึงว่าทำได้จริงเนี่ยเราคิดว่า เอ่อมีโอกาสที่ตลาดจะเด้งได้นะเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนกับลงมารอลงมาอยู่
ค่ะ
เอ่อลงมาอยู่ในระดับที่แบบว่าเอ่อจุดที่จะ rebound ได้อย่างเช่นแถวแถวหนึ่งสามห้าศูนย์
อา
เนี่ยมันก็เป็นจังหวะ rebound หรือว่าถ้าจะมีการ
ค่ะ
<coughs> อ่อนตัวต่ออีกนิดหน่อยเนี่ยก็ก็คือหนึ่งสามห้าศูนย์ หนึ่งสามหกศูนย์เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะ rebound อ่า
อือฮึ
แต่ถ้า rebound แล้วไปไกลแค่ไหนอันเนี้ยต้องดูว่า rebound แล้วขึ้นไปยืนเหนือหนึ่งสามแปดศูนย์ได้มั่นคงหรือเปล่าเราก็คิดว่าจังหวะที่คุณทักษิณพูดเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่ช่วยให้ตลาดอ่า มีการเด้งได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นหนึ่งความคาดหวังนะคะ งั้นเรามาดูจังหวะการลงทุนกันดีกว่าค่ะ เพราะว่ามีทั้งเรื่องที่รอคอยนะคะ อาจจะรอความคิดเห็นวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณนะคะ แล้วก็รอวันที่ ยี่สิบ นะคะ ของคุณโดนัลด์ทรัมป์ด้วย จากประเด็นดังกล่าวเหล่านี้มันก็จะมีช่วงเวลาสุ่มเสี่ยงอยู่ นักลงทุนบอกว่า โอ้ ตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยหมดแรงแล้ว เข้าตัวไหนก็ขาดทุนเกือบทุกตัวเลย แนะนำยังไงบ้างคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้อะค่ะ
คือเรียกว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี่ก็คือเป็นปีที่เราจะต้องแบบว่า เอ่อ เลือกหุ้นกันเยอะๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็ <coughs> เอาเป็นว่า ดู ดูเป็นปัจจัยเฉพาะตัวนะคะ เพราะว่าดูภาพรวมตลาดเนี่ย บางทีเราก็จะ <coughs> อาจจะ เอ่อ sentiment มันทำ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ มันอาจจะเกิดความไขว้เขวได้เพราะว่าเดลต้าเนี่ยก็มีน้ำหนักต่อตลาดหุ้นไทยถึง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ แต่จริงๆแล้วรอบนี้ที่ลงมานี่เดลต้าไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะ แต่ตัวอื่นลงนะคะ เอ่อ โรงไฟฟ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ ที่ลงมา แต่ว่าโดย overall แล้วก็คือว่า <coughs> ก็ ก็ประเมินว่าเลือกเป็นเฉพาะตัวดีกว่านะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเราอยากได้ตัวที่ เอ่อ เราคิดว่าได้อานิสงส์ จากการที่ต่างชาติจะย้ายฐานเข้ามาลงทุนในไทยมากขึ้น ถ้าทำตั้งกำแพงภาษีกับจีนสูงมากๆ อ่ะ เราก็อาจจะไปโฟกัสที่ตัว อ่ะ นิคม เช่น อมตะ ดับเบิลยู เอช เอ พวกนี้ อันนี้ก็เป็น อ่ะ สตอรี่หนึ่งนะคะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ มาดูกิจกรรมดีๆ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนในบ้านเรากันบ้างนะคะ จากทางเซ็นทรัลพัฒนาค่ะ เซ็นทรัลพัฒนานะคะ ทุ่มงบประมาณกว่า ห้าร้อย ล้านบาท เปิดแคมเปญ The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า ต้อนรับตรุษจีนปีมะเส็งค่ะ โดยดรณัฐกิจ ตั้งภูลสินธนา กรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาด บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน เปิดเผยค่ะบอกว่าในโอกาสเฉลิมฉลอง สาม วาระมหามงคลระดับโลก ได้แก่ หนึ่ง ยูเนสโกขึ้นทะเบียนตรุษจีนเป็นมรดกทางวัฒนธรรม สอง ฉลอง ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน และ สาม ฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี เซ็นทรัลพัฒนา ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุ่มงบประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท จัดฉลองตรุษจีนต้อนรับปีมะเส็งกับแคมเปญ The Great Chinese New Year สอง สองพันยี่สิบห้า ชูไฮไลท์ หนึ่ง ค่ะ เทศกาลโคมไฟ The Red Lantern Festival สัญลักษณ์ความโชคดี สอง โชว์วัฒนธรรมจีนสุดอลังการ สาม แลนด์มาร์คไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มากที่สุดในไทย และโคมไฟหัตถศิลป์สะท้อนอัตลักษณ์ท้องถิ่นใน สิบ สาขา และยังร่วมกับหมอช้างแนะทริคเสริมมงคลปีมะเสง รวมถึง สี่ ค่ะ จับจ่ายของไหว้มงคลในตลาดตรุษจีน สามสิบแปด สาขาทั่วประเทศ พร้อมอัดโปรโมชั่นใหญ่ช็อปลุ้นทองคำแท้หนักรวม ยี่สิบ บาท จาก เอ็น จี จี Jewelry และยังจับมือ Pop Mart ทำจุด Art Installation Character Hit ในธีม Wealthy Snake New Year Celebration ที่เซ็นทรัล แปด สาขา คาดว่าจะสร้างเงินสะพัดตลอดแคมเปญนี้กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาททั่วประเทศ และตั้งเป้าเพิ่มยอดขาย สิบเปอร์เซ็นต์ จากแคมเปญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
คือไฮไลท์ของแคมเปญปีนี้เนี่ยเราจะมีอยู่สี่อย่างนะฮะอันแรกก็คือเรื่องของโคมไฟเนี่ยนะฮะเราจะมีการประดับโคมไฟในศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศกว่า สองหมื่น ดวงนะครับ อันที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีพิเศษที่เราจะมีการอัญเชิญองค์แชกงมาจากประเทศฮ่องกงนะครับจากวัดแชกงเนี่ยซึ่งมีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ อันที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงต่างๆ เราร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวนะฮะของเราแล้วก็สถานทูตจีนนะฮะในการนำเอาโชว์จากประเทศจีนเข้ามาแสดงที่เซ็นทรัลทุกสาขา แล้วก็สุดท้ายคือการทำ Chinese Market
โดยทางศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศนะคะ พร้อมเป็น Destination Landmark สำคัญของการจับจ่ายไหว้กินเที่ยว ครบจบในที่เดียวในแคมเปญ The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นวันนี้ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
ไปร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนได้นะคะ ที่เซ็นทรัลพัฒนาทุกสาขาแล้วค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือเอาใจสายออมบ้าง
ค่ะ
ใครอยากออมและได้ดอกเบี้ยดีๆค่ะ มาฟังทางนี้นะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ ที ที บี นั้นเสนอดอกเบี้ยพิเศษสำหรับบัญชีเงินฝากต่างประเทศ e-saving สูงถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ธนาคารทหารไทยธนชาตหรือ ที ที บี ตอบโจทย์การทำธุรกรรมผ่านสกุลเงินต่างประเทศสำหรับบุคคลธรรมดา ที่เปิดบัญชี เอฟ ซี ดี e-saving ใหม่ สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และสกุลเงินปอนด์อังกฤษ ผ่านแอปพลิเคชัน ที ที บี Touch ด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงพิเศษสำหรับบัญชีเงินฝากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ รับดอกเบี้ย สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสกุลเงินปอนด์อังกฤษ รับดอกเบี้ย สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เปิดบัญชีใหม่ผ่านแอป ที ที บี Touch ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับดอกเบี้ยพิเศษถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ โดยบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศ Foreign Currency Deposit Account หรือว่า เอฟ ซี ดี นั้น เป็นบัญชีที่ตอบโจทย์ด้านการทำธุรกรรมสกุลเงินต่างประเทศ สำหรับลูกค้าที่ต้องการฝากเงินเป็นสกุลเงินตราต่างประเทศ เพื่อเป็นทางเลือกในการออมของกลุ่มลูกค้าที่มีบุตรหลานศึกษาอยู่ต่างประเทศ และรวมถึงลูกค้าที่มีธุรกิจนำเข้าส่งออก ที่ต้องมีรายรับรายจ่าย หรือทำธุรกรรมที่ต้องการ ใช้จ่ายเงินเป็นสกุลเงินต่างประเทศให้สามารถวางแผนจัดการค่าใช้จ่าย ธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินต่างประเทศ แบบคุ้มค่าเพิ่มพูนความมั่งคั่งไปพร้อมๆกันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสน่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ ใครที่มองหาเงินฝากลองดูกันได้สำหรับ ที ที บี ค่ะ
เป็นข่าวสารที่มีมาฝากกันค่ะในวันนี้นะคะ จันทร์หน้าสี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ